สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันที่ ห้า ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า หรือว่าวันเกิดของพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเองทุกคนเนาะ นี่คือเขมรทุกคนเนาะ เขมรประชดประชันรัฐบาลเนาะ ไถกบ นาข้าวที่กำลังสุกเนาะ นาข้าวที่กำลังสุกไถทิ้งหมดเลย เพื่อประชดประชันรัฐบาล และก็ประชดประชัน รัฐบาลไทยด้วยทุกคน เพราะว่าประเทศไทยไม่เปิดด่าน เขาว่าแบบนั้นเนาะ ประเทศไทยไม่เปิดด่าน เขาก็เลยทำแบบนี้เลย ไถกบ นาข้าวที่กำลังรอเก็บเกี่ยวทุกคน คือไม่เกี่ยวแล้ว เพราะว่าราคามันตกต่ำมากตอนนี้ราคาสามบาทเนาะ ราคาสามบาท กู้หนี้ยืมสินมามหาศาล แต่ว่าพอถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวกลับตกต่ำกิโลละสามบาท อยู่ประเทศไทยโลละสิบบาททุกคน คือมันห่างกันเจ็ดบาทเลยนะเนาะ อยู่บ้านมาต้นโลละแปด แปดบาท แต่ที่เขมรทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นที่เขมร โลละ สามบาทพี่น้อง โอ้โห เนาะ ถือว่า รัฐบาล รัฐบาลเขมรตอนนี้ เก้าอี้ร้อนแล้วครับทุกคน เก้าอี้ร้อนแล้ว ฮุนเซน ฮุนมาเน็ตนี่เก้าอี้ร้อนแล้ว เพราะว่า ประชาชนในประเทศเนี่ย เริ่มทำการประท้วงแล้วครับ เริ่มทำการประท้วงไถกบนาข้าวที่กำลังสุกเหลือง เผานาข้าวที่กำลังรอจะเก็บเกี่ยว เพื่อประท้วงรัฐบาล ชีวิตการเป็นอยู่จะเป็นยังไง เนาะ ชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนจะเป็นยังไงต่อไป แรงงานก็ส่งกลับบ้านหมด ยางพาราก็เน่า ข้าวราคาก็ตกต่ำ ตกต่ำยังไม่พอทุกคนขายไม่ได้อีก ประชาชนคนเขมรยกมือ พนมมือเหนือหัวให้รัฐบาลไทยเปิดด่าน เพื่อจะมาทำงาน เพื่อจะมาขายข้าว เพื่อจะมาขายมันสำปะหลัง แต่ว่าอินฟูหรือว่าคนดัง คนมีเงินอยู่ในเขมรนี่มันบอกว่าปิดด่านอีกสองร้อยปีเขมรก็อยู่ได้ มึงอยู่ได้แหละ แต่ชาวนามันจะตายอยู่แล้วอะ ชาวนามันไม่มีจะกินแล้วครับ มันเป็นหนี้แล้วครับ นี่แหละสิ่งที่ วุนเซนจะอยู่ยาก รัฐบาลเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชน เขาเอาจริงแล้วครับทุกคน เนาะ เขาไม่มาประท้วงที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วแล้วครับ คือตอนนี้ประท้วงที่ไร่นาของตนเอง ไถกบนาข้าว เผาทุ่งนา เหตุการณ์แบบนี้ก็มันจะ บานปลายไปทั่วประเทศแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าคือมันไม่มีทางออกแล้วครับ ไปทำงานที่มาเล รัฐบาลมาเลว่าประกาศให้แรงงานเขมรไปทำงานที่มาเล ก็ต้นทุนมันสูงวัฒนธรรมมันก็แตกต่างกับประเทศไทยมาก ไปก็อยู่ไม่ได้ ต้นทุน ค่าจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียมันก็เยอะ ไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยบางคนลักลอบเข้ามาทำงานไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นประเทศไทยก็อารมณ์อร่วยให้ ประเทศไทยอารมณ์อร่วยให้ จะไปเวียดนาม เวียดนามค่าแรงมันก็ถูกคนเวียดนามมันก็เยอะ แต่ขนาดประเทศเวียดนามมันยังไม่มีงานทำมันยังเต็มอยู่ประเทศลาวเลย ทางรอดคือทางเดียวทุกคนเนาะ อ้อนวอนให้รัฐบาลไทยเปิดด่าน เพื่อจะเข้ามาทำมาหากินเหมือนเดิม เพื่อจะเอามันสำปะหลังมาขายเหมือนเดิมเพื่อจะเอาข้าวมาขายให้นายทุนไทยเหมือนเดิม ถ้าเป็นแบบนี้ครับทุกคนไม่รอดครับ เขมรไม่รอดแน่ๆครับ แต่ฮุนเซนจะรู้สึกหรือไม่เนาะจะสำนึก เห็นอ่าหัว ประชาชนหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ฮุนเซนเนาะ แต่ว่าคือสิ่งที่ประชาชนคนเขมรทำได้คือตอนนี้ คือเผา สินค้าเกษตรเพื่อประท้วง เพื่อประท้วงรัฐบาลตัวเอง ในเมื่อทำอะไรไม่ได้แล้ว เนาะ ในเมื่อทำอะไรไม่ได้มันก็มีแค่ทางออกทางเดียว เพื่อ รัฐบาลฮุนเซนเนี่ยจะมองลงไปข้างล่างและเห็นหัวชาวนา คือตอนนี้ งานมันก็ไม่มีทำทุกคนคืองานในเขมรเนี่ยไม่ใช่ว่ามีงานเยอะแยะมากมายเหมือนประเทศไทยเนาะโรงงานอุตสาหกรรมหากรรมมันก็ไม่มีโรงงานไก่โรงงานชิ้นส่วนอะไร อ่าชำแหละไก่เก็บผลมงผลไม้ คือมะม่วง นี่มะม่วงเขียวเสวย เนื้อที่หลายพันไร่เนี่ย ประเทศไทยก็ห้ามนำเข้ามะม่วงจากเขมร ประเทศไทยเขาขายเองเกษตรกรของเขมรก็เยอะเขาห้ามนำเข้ามันสำปะหลัง ก็ห้ามนำเข้ามาไปเอาจากลาวแทน ข้าว ไปเอาจากลาวแทน เนาะถ้ามันไม่พอขาย แต่ห้ามนำเข้าเขมร นำข้าว ข้าวเขมรนี่ทุกคนห้ามนำเข้าเลย ปล่อยให้เขมรมัน อด แล้วก็อยู่ในกรอบของประเทศมัน บางคนเนี่ย ถ่ายคลิปลงโซเชียล อ้อนวอนรัฐบาลไทย แต่ลืมไปว่า ลืมอ้อนวอนรัฐบาลตนเอง การที่ปิดด่านเนี่ย มันไม่ใช่แค่ประเทศไทยปิดนะครับทุกคน เนาะมันเป็นเพราะรัฐบาลประเทศคุณด้วย อืม ถ้ารัฐบาลประเทศคุณยอมอ่อนข้อ ไม่ขี้โม้ ประเทศไทยก็เห็นใจครับ เห็นใจ เปิดด่าน ให้ทำมาค้าขายสองประเทศกลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้ประชาชน คนเขมรลืมตาอ้าปากมีอยู่มีกินเหมือนแต่เดิมแต่อันนี้รัฐบาลของคุณมันขี้โม้มันอวดเก่งมันหัวแข็ง ไม่ยอมใคร ก็ให้มันรู้ไปครับ ว่าใครจะอยู่ได้ คือประเทศไทยไม่เปิดด่านกับเขมรเขาก็ไปลาว ไปจีน ไปมาเลไปเมียนมาไปได้หมดครับ คือเขมรเนี่ยอยู่ในคอกเนาะอยู่ในกรง จะไปลาวก็ไม่ได้ไปกินอะไรลาวลาวก็ยังจนอยู่ จะมาไทยไทยก็ไม่เปิดด่านจะไปมาเลมันก็ไปยาก จะไปเวียดนามเวียดนามก็ไม่มีงานจะทำ สินค้าเกษตรเวียดนามเขาก็ไม่ซื้อ เพราะฉะนั้นแล้วเขมรตอนนี้คืออยู่ในกับดักคนออกไปไหนไม่ได้ คือหากินอยู่ในบ้านตนเองแต่ว่าบ้านตนเองก็ไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรมไม่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่โตขนาดนั้น ตอนนี้ก็ได้แต่ได้แต่ยกมือวิงวอนรัฐบาลไทยให้เปิดด่านเนาะบางคนลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยโดนจับ บางคนไม่มีทางไปเนาะลักลอบเข้ามาลุดลอดเข้ามาในประเทศไทยก็ไปเป็นขอทานที่พัทยาเมื่อเช้าเนี่ยบ่าวต้นก็ดูข่าวเห็นจับขอทานต่างด้าว คนเขมรที่ขอทานที่พัทยา ไหนบอกว่าเขมรเจริญแล้วอ่ะไหนบอกว่าคุณพ่อบริหารประเทศดี ทำไมมาขอทานประเทศอื่นอ่ะ ทำไมไม่ขอทานในประเทศเขมร มาให้ตำรวจจับไทยจับทำไมเนาะ ทำไมไม่ไปขอทานที่เขมร บอกว่าคุณพ่อเนี่ยบริหารประเทศดีอีกสิบปีห้าปีเนี่ยประเทศไทยต้องไปดูงานที่เขมรเพราะว่าเขมรเจริญไวมาก ทำไมยังมีขอทานอยู่เนาะถ้าว่าเจริญ ถ้าบอกว่าตนเองรวยแต่ทำไมคุณไปขอทาน มันสวนทางกันกับคำพูดนะครับการปฏิบัติ บอกว่าเป็นประเทศพัฒนา แต่ขอทานยังเต็มบ้านเต็มเมือง คนจนยังเต็มบ้านเต็มเมือง บอกบอกว่าเศรษฐกิจเติบโต เท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าการเป็นอยู่ของประชาชน ยังลำบาก ถนนหนทางยังทุรกันดารเหมือนข้างบ้านเลย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นเนาะคืออ่าคนของเขมรเนี่ยประชาชนคนเขมรเนี่ยคือประท้วงตอนนี้ประท้วงเนาะประท้วงเผานาข้าวไถกบนาข้าวตนเองเพื่อประชดประชันรัฐบาล ให้มองลงดูข้างล่างว่าประชาชนคนเขมรได้รับการเดือดได้รับความเดือดร้อนจากการปิดด่านเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนโอเคครับผมสวัสดีครับ